เพื่อนๆเพื่อนๆมาดูวันนี้ เพลี้ยลงเยอะมากเลยมะเขือเพื่อนๆก็เลยว่าจะมาทำสูตรฉีดเพลี้ยแบบอินทรีย์ให้เพื่อนๆดูเนาะอันนี้เป็นยาฉุนนะคะ ยาฉุนเอามาแช่เอาไว้ เอามาแช่เอาไว้สักคืนหนึ่งเนาะเพื่อนๆเนาะ แล้วก็จะคั้นเอาแต่น้ำยาฉุนเนาะเพื่อนๆ คั้นเอาแต่น้ำนะคะไปฉีดเพลี้ย เพลี้ยลงเยอะค่ะอากาศร้อนเพลี้ยเยอะ คั้นเอาแต่น้ำเนาะเพื่อนๆเนาะโอ้โอ้ my god โอ้ นี่พอได้น้ำยาฉุนอย่างนี้แล้วเนาะเพื่อนๆได้น้ำแล้วนะพริกป่นอันนี้พริกป่นนะคะ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป มีเยอะใส่เยอะเลยค่ะพริกป่น มีสูตรอินทรีย์นะคะไม่ใช้ยาฆ่าแมลงค่ะ